สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูประจวบเข็มทอง ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาระการเรียนรู้ที่ 3 การเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย การเล่นเกม กีฬาไทย กีฬาสากล หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย วันนี้เราจะเรียนเรื่องยืดหยุ่นพื้นฐาน การต่อตัว พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ การต่อตัวสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมใดได้บ้าง ไปดูความหมายของยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องอาศัยความแข็งแรง ความอ่อนตัวของร่างกาย การตัดสินใจที่รวดเร็ว และการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างสัมพันธ์กัน ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานที่ควรฝึกมีดังนี้ครับ การต่อตัว การต่อตัวถือเป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยความแข็งแรง การทรงตัวที่ดี เฉลี่ยน้ำหนักตัวให้สมดุล จึงจะสามารถต่อตัวได้มั่นคง ในการฝึกการต่อตัว ห้ามเหยียบบนกระดูกสันหลังเป็นอันขาด การต่อตัวมีหลายประเภท การต่อตัวประเภท 2 คน วิธีปฏิบัติมีดังนี้ครับ คนที่ 1 เป็นฐาน คุกเข่า และวางมือทั้งสองข้างลงบนพื้นให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อย คนที่ 2 เป็นยอด ขึ้นไปยืนทรงตัว กางแขนทั้งสองข้างบนแผ่นหลังของคนที่ 1 หรือคนที่เป็นฐาน ดูรูปภาพประกอบครับ ต่อไปครับ การต่อตัวประเภท 3 คน วิธีปฏิบัติ คนที่ 1 และ 2 เป็นฐาน หันหน้าไปทางเดียวกัน คุกเข่า และวางมือทั้งสองข้างลงบนพื้นให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อย คนที่ 3 เป็นยอด ก้าวเท้าขึ้นไปเหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่เป็นฐานทีละข้าง แล้วนั่งคุกเข่า โดยให้เข่าขวาและมือขวา วางบนแผ่นหลังของคนที่ 1 และให้เข่าซ้ายและมือซ้าย วางบนแผ่นหลังของคนที่ 2 พร้อมกับเงยใบหน้ามองตรงไปด้านหน้า ไปดูภาพประกอบครับ ต่อไปครับ การต่อตัวประเภท 4 คน วิธีปฏิบัติ คนที่ 1 และ 2 เป็นฐาน หันหน้าไปทางเดียวกัน คุกเข่าและวางมือทั้งสองข้างลงบนพื้นให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อย คนที่ 3 ก้าวขึ้นไปเหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่เป็นฐานทีละข้าง แล้วนั่งคุกเข่า โดยให้เข่าขวาและมือขวาวางบนแผ่นหลังของคนที่ 1 และให้เข่าซ้ายและมือซ้ายวางบนแผ่นหลังของคนที่ 2 พร้อมกับเงยใบหน้ามองตรงไปด้านหน้า คนที่ 4 เป็นยอดก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้นไป เหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่ 1 หรือ 2 จากนั้นก้าวเท้าอีกข้างขึ้นไปเหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่ 3 พร้อมกับก้าวข้างที่เหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่ 1 หรือ 2 ขึ้นมาเหยียบบนส่วนสะโพกของคนที่ 3 ก่อนแล้วค่อยๆก้าวทีละข้างไปเหยียบบนแผ่นหลัง บริเวณกระดูกสะบัก ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุด ยืนทรงตัว พร้อมกับกางแขนทั้งสองข้าง ดูรูปภาพประกอบครับ ต่อไปการต่อตัวประเภท 5 คน วิธีปฏิบัติ คนที่ 1 และ 2 เป็นฐานชั้นที่ 1 คุกเข่า และวางมือทั้งสองลงบนพื้นให้กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เล็กน้อย หันหน้าเข้าหากัน ห่างกันประมาณ 2 ก้าว คนที่ 3 และ 4 เป็นฐานชั้นที่ 2 ยืนอยู่ระหว่างคนที่ 1 และ 2 คนที่ 3 หันหน้าและก้มตัว วางมือลงบนไหล่ของคนที่ 1 และคนที่ 4 หันหน้าและก้มหน้าวางมือลงบนไหล่ของคนที่ 2 คนที่ 5 เป็นยอด โดยก่อนที่คนที่ 5 จะก้าวขึ้นไปเหยียบบนหลัง ให้คนที่ 3 และที่ 4 ย่อเข่าลงเล็กน้อย เพื่อให้ลดฐานให้ต่ำลง จากนั้นให้คนที่ 5 ก้าวขึ้นไป เหยียบให้เท้าขวาอยู่บนแผ่นหลังของคนที่ 3 และเท้าซ้ายอยู่บนแผ่นหลังของคนที่ 4 ยืนทรงตัวกางแขนทั้งสองข้าง ดูรูปภาพประกอบครับ ครับ นักเรียนศึกษาและดูตัวอย่างทักษะการต่อตัว นักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับ